เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมีคนมาขาย buggy ไว้ทุกคน มีติดหวอด้วย buggy ติดหวอด้วยขายป่ะขายป่ะ สวัสดีครับมาพบกับผมเวลากับลุงชาโด SD1 นะครับผมวันนี้ก็ไปอยู่ในเกม Car Parking เช่นเคยนะครับผมวันนี้ลุงก็จะทำการเอาเงินนะครับผมปั๊มเงินนะ50 ล้านนะครับผมเอาไปซื้อรถในเซิร์ฟฝรั่งนะนั่นก็คือ Server อังกฤษนะทุกคนนะ ไปดูกันว่า 50 ล้านนะครับผมจะได้รถเจ๋งๆแจ๋วๆนะครับผมลุงจะซื้อรถที่มันแบบติดหวอ รถติดหวอนะครับรถแบบว่ารถเติมรถ HP เครื่อง 400,000 นะครับผมมาดูกันว่า 50 ล้านนะครับผมเราจะใช้เงิน 50 ล้านเนี่ยซื้อรถได้กี่คันแล้วก็แบบมีรถแจ๋วๆเจ๋งๆได้กี่คันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมลุงจะมาสอนการปั๊มเงินก่อนนะครับผมก่อนอื่นเราเข้ารหัสมานะแล้วก็เข้า
Okay.
GG นะครับผมที่ลุงสอนลงไปล่าสุดนะครับผม I got mod นะครับผมเราเข้าไปที่ธงนะรูปธงนะครับผมแล้วเข้าอันนี้นะครับผมอันแรกเลยแล้วก็เข้าอันแรกเลยนะครับผมนี่ เหมือนเดิมเลยสูตรปั๊มเงินเหมือนเดิมนะครับผมพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิด GG ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมา อันแรกนะที่เป็นรูป car parking นะครับผมแล้วก็กดตรง3ขีดข้างบนนะครับผมกดขึ้นมานะครับผม นี่แล้วก็เลื่อนหาตัวตั้งค่านะครับผมเลือกความจำนะนี่นะ เนี่ยที่ลุงเลื่อนอยู่นะ ปึ๊บนะครับผมก็เลื่อนหาเลยนี่ติ๊กตรงนี้ไว้นะตัว A นะครับผมส่วนตรงล่างเนี่ยปิดไปนะครับผม แล้วก็กดที่รูปแว่นขยายนะค้นหานะครับผมแว่นขยายขวาสุด ค้นหาคำว่า60นะครับผมแล้วก็รูปเครื่องหมายคำถาม3อันนี้ ปุ๊บกดที่ตัว F นะสีแดงนี่ ปุ๊บเข้าไปแล้วกดค้นหานะครับผม ปุ๊บโอเคมันจะไม่เจออะไรนะครับผมไม่เป็นไรเรากดเปิด GG ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กดตรงนี้ปิดไปกดยกเลิกไปแล้วก็กดอันนี้ครับลูกดินสอนะทุกคนเหมือนเดิมเลยกดเข้าไปแล้วก็ ใส่ค่าเงินไป9997ตัวนะทุกคน967นะกดคำว่าใช่เลย ปุ๊บมันก็จะค้นหาเจอค่าอันนี้เห็นไหม กดปิดไปนะทีนี้แล้วก็กดคำว่า Other Level นะครับผม Other Level นะเปลี่ยนด่านนะ นี่ครับผมปุ๊บแล้วก็มาเลือกด่านที่3นะทุกคนนะนี่ด่านที่3นี้กดเข้าไปนี่นะครับผมถ้ามันติดนะครับมันจะเป็นหน้าจอบั๊กอย่างนี้นะอันนี้คือสำเร็จนะครับผมกดอันแรกนะ F10 Challenge นะนี่ แล้วเราก็วิ่งไปเลยนะครับผม2รอบนะ วิ่งเข้าตรงที่จุดมันให้เข้านะครับผมมันก็จะได้เงินรอบละ99ล้านนะทุกคนนะแต่ว่าต้องวิ่ง2รอบนะถ้ารอบเดียวมันจะได้แค่25ล้านนะทุกคนกดคำว่า replay นะครับผมแล้วก็หนีไหม วุ๊บ โอเค คือลุงสอนบ่อยนะ เสร็จนะครับผม2รอบเสร็จกดคำว่าเมนูล่างสุด กลับมานี่หน้าหลักปุ๊บนี่นะครับผมมี50ล้านนะครับผมโอ้โหมาเอา50ล้านไปหาซื้อรถไอ้หลังกันดีกว่าครับผมว่าดูที่ว่ารถไอ้หลังมันจะมีสวยๆหรือเปล่านะทุกคนนะนี่ครับผมนี่ก็คือ Server ที่ลุงเล่นนะอังกฤษนะทุกคนเห็นไหม ลุงเลื่อนขึ้นไปดูนะอยู่บนอันบนสุดนะนี่นะ นี่เซิร์ฟไทยอยู่นี่ใช่ไหมนี่เซิร์ฟอังกฤษนะ ENGLI English อะ ก็เป็นรูปธงกากบาทสีแดงน้ำเงินนี่แหละกดเข้าไปนะผมนี่คนเล่นเกือบ 5,000 คนนะทุกคนถ้าดึกๆนี้คนเล่นเยอะนะ โอเคเราเข้าด่านแรกนะทุกคนนะ Let's go มาเร็วมาเร็วดูสิว่ารถไอ้หลังมีสวยๆไหมทุกคนโอ้โหมามีติดบ่อ รถที่ลุงอยากได้นะครับผมก็จะเป็นรถพวกจะพวก41ไอ้รถ400,000นะครับผมแล้วก็รถติดบ่อแล้วก็รถเติมนะทุกคนนะลุงจะซื้อแต่รถเติมนะทุกคนนะตอนนี้มีอะไรขายมั่ง นะเดี๋ยวเอา EK ไปจอดก่อน จอดแบบเท่ๆนะ EK คันนี้ก็แต่งเต็มอะครับน้องๆคือ สวยสุดแล้วนะลุงว่าแบบเป็นอะไรที่แบบคือมีแต่คนบอกว่า EK มันสวยแล้วก็แบบว่า ยังไงอะ มันเสียงมันดีอะเสียงมันพอนะจอดไปนี่ก่อนนะ ดูว่าผมทำอะไรกันไปดูรถคันแรกนะผมที่ลุงจะซื้อนะใช่คันนี้เปล่า เป็นเบนซ์เหรอเบนซ์นะทุกคนนะโอ้ยไม่ BM เด BM น่าจะเป็น BM ซีรีส์7นะตัวนี้คือรถเติมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ BM ซีรีส์7 5ล้านนะผมเครื่อง 200,000นะ อันนี้เดี๋ยวลุงไปดูตัวนี้อันนี้ก็เครื่อง 200,000เหมือนกันอันนี้เป็นรถ เครื่อง 200,000นะเป็นรถคันไหนเนี่ยอ๋อเป็นรถเหมือนคล้ายๆ Mustang รุ่นเก่านะเนี่ย Mustang รุ่นเก่านะโอ้ drift กันใหญ่เลย drift กันใหญ่เลยน้องลังน้องลังใจเย็นน้องลัง เดี๋ยวดูคันที่อยากซื้อนะครับผมโอ้โหรถสวยๆมาเต็มเลยทุกคนนี่ครับนี่ก็เป็น BM ใช่ไหม BM คันนี้ก็สวยอยู่นะเนี่ยถือว่าทำลายแจ่มอยู่นะนี่คันนี้7 ล้าน 5นะทุกคนนะเครื่อง 200,000นะเครื่อง925นะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นลายแบบแนวของฝรั่งเขานะครับผม off match อะไรเนี่ยก็สวยดีนะเนี่ยสวยดีเป็นโทนขาวดำนะเฮ้ยคันนี้ถ้าขายนี่จัดเลยนะเนี่ยโอ้ดูดิดูรายละเอียดเขาดิรายละเอียดเขาดีนะเนี่ยนี่เดี๋ยวสวยเลยสวยเลยนะเป็น Monster นะ Monster เดี๋ยวเขาขายหรือเปล่าไปดูคันอื่นคันนี้ก็สวยดีนะเดี๋ยวยังไม่ขายนะอันนี้10ล้อเอ้ยไม่ใช่10ล้อหัวลาก กี่ล้านเนี่ย10ล้านเลยเหรอโอ้โหแพงแพงเกินอุ้ยคันนี้โหดูดิ พามาดูรถคุณหลังนะทุกคนเป็นแต่งโคตรสวยอะทุกคนดูดิเนี่ยรถฝรั่งอะอย่างสวยอะนี่ต้องจัดแล้วแหละมา ขายดิรถเคนบ็อกเป็นตัวรถเคนบ็อกรุ่นใหม่นะมีหวอด้วยอะเกินขายดิขายดิจะซื้อเลยกำเงินมา50ล้านเฮ้ยเดี๋ยวคันนี้อย่าเพิ่งเดี๋ยวมันมีคนต่อเหลือ7ล้านใช่ไหมเดี๋ยวคันนี้ติดหวอด้วยนะเป็น10เป็นหัวลากติดหวอนะคันนี้ก็น่าจัดอยู่นะ7ล้านแพงไปไหมขอ5ล้านได้ปะขอ5ล้านได้ไหมเพื่อนเดี๋ยวคันนี้5ล้านเหรอเปิดประทุนเรื่อง200,000ไม่เท่าไหร่นี่ ไม่อันนี้ก็พอได้อยู่ถ้าลดราคาเดี๋ยวต่อราคาก่อนนะ 5M 5M นะถ้า 5M ซื้อเลยนี่ 5M 5M คันนี้เครื่อง 400,000ว่าทุกคน เป็นสีบัคด้วยนะนี่เป็น R34 นะสีบัคนะแต่ว่า12ล้านนะเห็นไหมเครื่อง200,000นะทุกคนเห็นไหมวิ่งไปแค่7กิโลเองเหรอนี่โอเคเลยเนี่ยรถใหม่เลยเดี๋ยวขอดูก่อนนะนู่นทางนู้นทางนู้นทางนู้นเขาขายแล้วเขาขายแล้วเร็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 วโอ้โหแพงจัง30ล้านทุกคน30ล้านทุกคนหนูเครื่อง200,000เอ้ยเครื่อง400,000นะ เดี๋ยวต่อราคาก่อน20ล้าน20ล้านต่อแรงๆเลยนี่วิธีต่อนะวิธีต่อราคานะ 20M มามีคนต่อ 20M มาเอาดิ 20M โอ้โห99ล้านบ้าเป้า บ้าแล้วบ้าเป้าน้องๆบ้าเป้าทำหน้าเขียวไปทีหนึ่งโอ้โหอะไรวะ 20M ดิ 20M 20M เออ 20M 20M นะไม่ซื้อก็ไปแล้ว เราไม่ง้อครับผมเรามีเงินเนี่ย แต่99ล้านนี่ไม่ไหวนะคันนี้ก็พอได้อยู่นะแต่มันเป็นสีบั๊กว่ะเอ้าไปแล้วเอ้ยไปเฉย เดี๋ยวคันนี้ก็มาว่ะ เนี่ยคันนี้สวยๆอ่ะ ซื้อเหอะขายเหอะซื้อเหอะซื้อเหอะขายเหอะขายเหอะอยากได้อยากได้คันนี้มันเครื่อง400,000นะทุกคนนะแต่ว่ามันเป็นของบั๊กด้วยมีของบั๊กติดด้วย ก็คือหลังคาข้างบนใช่ไหมหรือว่าบั๊กไม่มีของบั๊กไม่รู้โอ้โห99ล้านขายเถอะ เอาเถอะเราไม่พอ <laughs> ไม่ใช่เศรษฐีดูไบอ่ะเดี๋ยวรอรถคันใหม่ๆมานะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่รถใหม่ๆมาสวยๆมาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมีคนมาขาย buggy ไว้ทุกคน มีติดหวอด้วย buggy ติดหวอด้วยขายปะขายปะ เครื่องเดิมๆก็เอาอ่ะ เครื่องเดิมๆมันทุกคนนะดูดิขายอะไร ขายปุ๊บซื้อปั๊บเลยนะดูนะ50ล้านทุกคนโอ้โหไม่มีตังค์ โอ้ขอต่อขอต่อขอต่อ ขอต่อขอต่อ 30M 30M นะ ขอต่อหน่อยขอต่อหน่อยกี่บาทก็ซื้อนะ buggy นะ 30M นะมีติดหวอด้วยนะ List come to sell arena โอ้โหมันบอกว่าซื้อมาจาก arena เหรอก็ไม่มีตังค์อ่ะถ้ามี50ล้านลุงก็ซื้อเลย50ล้านนะเนี่ยแต่ลุงขาดลุงซื้อรถไปแล้วคันหนึ่งไงเหลือ41ล้านไงโถเอ้ยมาขายเอา40ล้านก็ได้มา 40M ก็ได้อะให้มันจบๆไปทุกคน 40M ไปโอเคมาเขาบอกว่า40ล้านได้เออมันมีคนบอกมันมีคนพิมพ์มาหาลุงด้วยว่าให้ซื้อรถให้หน่อยอะไรเงี้ยนะแต่ลุงจะเอาคันนี้นะเพราะว่ามันคุ้มนะ buggy เป็นรถทั้งเติมนะเฮ้ยมาแล้วว่าทุกคนจัดไปเลยครับ40ล้านตึ้มนะครับผมนี่ได้ไปแล้ว40ล้านนะทุกคนนะโอ้ very good โอ้ยได้ไปแล้วทุกคน buggy ติดหวอนะทุกคนนะนี่ดูเดี๋ยวขึ้นไปบนรถนะ เดี๋ยวเงินอยู่ล้านเดียวนะทุกคนนะใช้เงินไปทั้งหมด50เกือบ50ล้านนะก็ได้รถมา2คันนะก็ได้เป็น1695คันหนึ่ง ไอ้เป็นรถสวยๆคันหนึ่งแล้วก็ได้ buggy ติดหวอด้วยนะทุกคนนะที่สำคัญนะแล้วล้อเติมด้วยทุกคนดูดิโอ้โห very good very good very good นะ เออใช้เงินไป50ล้านนะคันนี้ก็40ล้านนะ ก็บอกเลยว่าตึงๆนะทุกคนนะคันนี้แหละรถแบบนี้แหละที่ลุงต้องการนะทุกคนนะบอกเลยว่าสุดๆเลยนะครับผม วู้ฮู้ นี่อันนี้เขาเหลือ2 ล้าน ถ้ามันจะมีน้องๆเนี่ยคนฝรั่งบอกว่า ซื้อผมหน่อยนะครับ2 ล้านอะไรอย่างงี้โหลุงไม่มีตังค์นะครับถ้าลุงมีตังค์ซื้อแล้วนะเหลือตังค์อยู่ล้านหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวขอไปด้วยขอไปด้วยนี่ดูนั่งดูนะทุกคนทดลองนั่งดูนะนี่ <laughs> เราเป็นเจ้าของ buggy แล้วนี่อยากได้มานานแล้วทุกคนนะบอกเลยว่าเอามาทำ414นะทุกคนโคตรแรงนะทุกคนนะแล้วก็ไม่ต้องไล่เบาด้วยเพราะรถมันไล่เบาอยู่แล้วนะ โคตรแรงอ่ะทุกคนนะบอกเลยสุดๆอ่ะสุดๆอ่ะบอกเลยว่าสุดๆนะครับผมนี่ <laughs> ได้ buggy มาแล้วเว้ยก็ดีใจนะแต่ติดหวอด้วยนะทุกคนนะ เอา buggy เป็น buggy ตำรวจนะดูดิโคตรสวยอะครับน้องๆ <laughs> ชอบเลยชอบเลยนี่ มาอุ้ยคันนู้นก็สวยนู่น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 เดี๋ยวลงไปดูก่อน คันนู้นเท่าไหร่อ่ะ20 ล้านทุกคนมันเป็นรถอะไรอ่ะ เป็นเครื่องอ๋อเครื่องธรรมดาทุกคนเครื่องเดิมๆนะ โหแต่ว่าสีบั๊กไงก็ไม่เท่าไหร่นะก็บั๊กสวยอยู่แต่ว่า เงินหมดแล้วครับนี่คันนี้25 ล้านเครื่อง2เครื่อง400,000นะทุกคนนะนี่ อย่างเงี้ยก็น่าซื้อนะทุกคนแต่ว่ามันรถไม่มีใครเล่นไง แต่ลุงได้รถที่แบบชอบมาแล้วทุกคนนี่คันนี้เลย วู้ฮู้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่กดลักเลย buggy อะไรเนี่ย แอนยอง police buggy ใช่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  ฉันชอบ police buggy ขอบคุณมากนะทุกคนนะโอเคทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมกับรถสวยๆเท่ๆนะคันนี้นะที่ลุงได้มานะ40 ล้านนะทุกคนนะตึงๆนะเป็นรถเติมล้อเติมแล้วก็หวอเติมนะ สุดๆเลยครับผมก็ลองไปเล่นกันได้ดูได้นะครับผมใน Server ของเซิร์ฟอังกฤษนะทุกคนนะนี่ครับผมนี่ one two police buggy yes โอเคทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมกับ buggy สวยๆนะทุกคนนะ โคตรเท่นะทุกคนนะ40 ล้านนะครับน้องๆไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับตึงๆอะครับน้องๆ <laughs> ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีครับจู
And his name is John C.